ใครที่กำลังมีแผนจะลงทุเรียน มะม่วง หรือว่าไม้ผลอะไรก็ตามแต่ บนที่ดินที่เป็นดินลูกรัง หยุดก่อนเลยครับ ฟังทางนี้ก่อน เพราะว่าไอ้วิธีเดิมๆที่เราเคยเชื่อกันมาเนี่ย มันอาจจะเป็นการขุดหลุมฝังศพต้นไม้ที่เรารักด้วยมือตัวเองแบบไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยที่ปลูกแล้วมันตายซ้ำๆซากๆ มันไม่ใช่เรื่องของโชคลางหรือว่ามือไม่ขึ้นอะไรทั้งนั้น แต่มันเป็นผลลัพธ์ที่วิทยาศาสตร์คาดเดาได้เป๊ะๆเลยแหละครับ วันนี้แหละเราจะมาไขทุกข้อข้องใจด้วยหลักการวิทยาศาสตร์ล้วนๆเลย แล้วก็จะเปลี่ยนความล้มเหลวที่เจอซ้ำแล้วซ้ำเล่า ให้กลายเป็นความสำเร็จกันครับ วันนี้เราจะมาคุยกัน 4 เรื่องหลักๆ นะครับ เริ่มจากไปดูวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังความล้มเหลวกันก่อน จากนั้นก็จะไปดูทางออกในเชิงวิศวกรรม แล้วก็วิธีการสร้างดินที่ perfect ขึ้นมาใหม่ แล้วสุดท้ายก็จะสรุปเป็นพิมพ์เขียวให้เอาไปใช้ตามได้เลยครับ โอเค มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย วิทยาศาสตร์แห่งความล้มเหลว เราจะมาแฉกันให้หมดเปลือกเลยครับว่า จริง ๆ แล้วในดินลูกรังเนี่ยมันมีกับดักอะไรซ่อนอยู่ ที่ทำให้เราปลูกอะไรก็ไม่เคยจะงามเหมือนคนอื่นเขาสักที คือกับดักโหดๆเนี่ยนะครับ มันมีอยู่ 3 ด่านหลักๆ เลย ข้อแรกเขาเรียกกันว่า ปรากฏการณ์อ่างอาบน้ำข้อ 2 มันคือคุกที่มองไม่เห็นที่คอยขังรากต้นไม้เอาไว้ แล้วก็ข้อ 3 ครับ เป็นกับดักที่คอยแย่งปุ๋ยไปจากต้นไม้ของเราแหม่ฟังชื่อแต่ละอย่างแล้วดูไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันทีละข้อเลย มาที่กับดักแรกที่ผมบอกเลยว่าโหดที่สุด ปรากฏการณ์อ่างอาบน้ำครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ดินลูกรังข้างล่างเนี่ยมันแน่นมันทึบเหมือนพื้นคอนกรีตเลย ทีนี้พอเราขุดหลุม แล้วเอาดินดีๆ ดินร่วนๆไปใส่แทน พอฝนตกลงมาเท่านั้นแหละครับ น้ำจากทุกทิศทุกทางก็จะวิ่งกรูเข้ามาในหลุมของเรา เพราะมันซึมง่ายกว่า แต่ปัญหาก็คือมันเข้ามาได้แต่ออกไปไม่ได้ครับ สุดท้ายหลุมปลูกของเราก็กลายเป็นอ่างน้ำดีๆ นี่เองที่แช่รากจนเน่าตายสนิทครับ แล้วเรื่องนี้มันพีคตรงไหนรู้ไหมครับ มันไม่ใช่แค่ทฤษฎีในตำรานะ แต่มันคือประสบการณ์จริง ที่เกษตรกรทั่วโลกเขาเจอกันมาแล้ว อย่างใน Reddit เนี่ยก็มีคนมาแชร์เลยว่า เฮ้ย ไอความเชื่อที่ว่ายิ่งขุดหลุมใหญ่ ยิ่งใส่ดินดี มันจะยิ่งดีเนี่ยผิดถนัดเลย เพราะมันกลับยิ่งทำให้อาการอ่างอาบน้ำเนี่ยมันเลวร้ายลงไปอีกครับ ไปต่อกันที่กับดักที่ 2 นะครับ คุกขังรากครับผม คือต้องเข้าใจธรรมชาติของดินลูกรังก่อนว่า พอเวลาที่มันแห้งเนี่ยมันจะเกิดกระบวนการที่เรียกว่า induration พูดง่ายๆก็คือมันจะแข็งตัวจนเป็นหินเลยครับ แล้วชั้นดินดานแข็งๆนี่แหละที่มันทำตัวเป็นกำแพงคอนกรีต คือรากแก้วของต้นไม้เนี่ยพยายามจะชอนไชลงไปแค่ไหน ก็ไปต่อไม่ได้ครับ สุดท้ายก็ต้องเลี้ยวโค้ง งอเป็นรูปตัว J หากินอยู่แค่ในหลุมตื้นๆที่เราขุดไว้ให้ ต้นไม้ก็เลยแคระแกรนไม่โตไปไหนสักที อ่ะ ถ้ายังไม่เห็นภาพดูข้อมูลนี้จะชัดเลยครับ ในทางเทคนิคเนี่ยดินลูกรังที่แข็งๆ จะมีความหนาแน่นสูงกว่าดินร่วนปกติเกือบเท่าตัวเลย แล้วก็ดูตรงค่าแรงต้านทานการแทรกทะลุสิครับ ของดินลูกรังนี้สูงกว่า 4.5 ในขณะที่ดินดีๆเนี่ยไม่ถึง 2 ด้วยซ้ำพูดภาษาชาวบ้านก็คือ มันแข็งโป๊กจนรากพืชเนี่ยไม่มีปัญญาจะเจาะทะลวงลงไปได้เลยครับ และก็มาถึงกับดักสุดท้ายครับ กับดักธาตุอาหาร เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมดินลูกรังถึงมีสีแดงคำตอบก็คือสนิมเหล็กหรือ Iron Oxide นั่นเองครับ และเจ้าสนิมเหล็กกับพวกอลูมิเนียมออกไซด์ในดินนี่แหละครับ คือตัวร้ายตัวจริงเลย มันจะทำตัวเหมือนแม่เหล็กพลังสูง คอยดูดจับธาตุฟอสฟอรัส ซึ่งเป็นหัวใจของปุ๋ยที่เราใส่ลงไปเนี่ยล็อกไว้กับตัวมันเอง ไม่ยอมให้พืชเอาไปใช้ครับ นี่แหละครับ ภาพของกระบวนการที่เรียกว่าการตรึงฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสที่เราอุตส่าห์ซื้อปุ๋ยแพงๆมาใส่เนี่ย มันจะถูกอนุภาคดินจับยึดไว้แบบนี้แหละครับ ให้เห็นภาพชัดๆ ก็คือเหมือนเราใส่ปุ๋ยไป100ส่วน แต่ต้นไม้ได้กินจริง ๆ อาจจะไม่ถึง 10-20 ส่วนด้วยซ้ำที่เหลือก็คือละลายทิ้งไปกับดิน เสียเงินฟรีๆเลยครับ เอาละพอเราเข้าใจถึงต้นตอของปัญหาความล้มเหลวทั้งหมดแล้ว ก็ได้เวลาไปดูทางออกกันแล้วครับ ในภาคที่ 2 นี้แหละ เราจะเปลี่ยนบทบาทตัวเองจากแค่นักปลูกธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นวิศวกรดินกันแล้วครับ คำถามที่ทุกคนคงคิดอยู่ในใจตอนนี้ก็คือ อ้าว ในเมื่อการขุดลึกลงไปมันมีแต่ปัญหา แล้วแบบนี้เราจะปลูกต้นไม้ในดินลูกรังได้ยังไงกันล่ะ คำตอบมันทั้งเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากๆเลยครับ นั่นก็คือ หยุดขุดครับ แล้วเปลี่ยนมายกโคก หรือว่าสร้างกองดินขึ้นมาแทน ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดเลย นี่คือการเปลี่ยนวิธีคิดแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลย และมันก็สวนทางกับทุกความเชื่อที่เราเคยได้ยินมาทั้งหมด แล้วตัวเลขนี้ก็คือเครื่องยืนยันชั้นดีเลยครับ มันมีงานวิจัยที่เขาไปทดลองปลูกต้นไม้บนโคก ในพื้นที่ดินเหนียวจัดๆ เทียบกับการขุดหลุมแบบเดิมๆ ผลปรากฏว่าการปลูกบนโคกเนี่ยเพิ่มอัตรารอดตายของต้นไม้ได้สูงถึง 180%เลยนะครับ โห นั่นมันหมายความว่าโอกาสรอดมันสูงขึ้นเกือบ 3 เท่าเลยนะ ทีนี้คำถามคือทำไมการยกโคกมันถึงได้ผลดีขนาดนั้น ก็เพราะว่ามันเข้ามาทลายกับดักทั้ง 3 ข้อที่เราคุยกันตอนแรกได้ทั้งหมดเลยครับ ข้อแรกมันกำจัดปัญหาอ่างอาบน้ำไปเลย เพราะน้ำจะระบายออกด้านข้างแทน ข้อ 2 มันเหมือนเราสร้างดินดีๆ ชั้นใหม่ขึ้นมาให้รากได้โตอย่างอิสระ ไม่ต้องไปสู้กับดินดานข้างล่าง และข้อ 3 มันช่วยให้อากาศถ่ายเทได้ดีขึ้นทำให้รากได้หายใจสะดวกป้องกันโรครากเน่าไปในตัวครับ โอเค พอเราได้รูปทรงของพื้นที่ปลูกที่ถูกต้องแล้ว คือการยกโคกเนี่ย ขั้นต่อไปก็คือการปรุงดินในโคกนั้นให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเรามีอาวุธ หรือว่าเครื่องมืออะไรบ้าง ที่จะใช้สร้างดินที่ดีที่สุดสำหรับต้นไม้ของเรากัน อาวุธสองอย่างที่คนสับสนกันบ่อยมากๆ คือปูนขาวกับยิปซัมต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ ปูนขาวเนี่ยหน้าที่หลักของมันคือแก้ความเป็นกรดของดิน หรือว่าเพิ่มค่า pH นั่นเอง ส่วนยิปซัมเนี่ยหน้าที่ของมันคือแก้โครงสร้างดินครับ มันจะเข้าไปช่วยทำให้ดินเหนียวที่จับกันเป็นก้อนเนี่ยแตกตัวแล้วก็ร่วนซุยขึ้น โดยที่มันไม่ไปยุ่งกับค่า pH ของดินมากจนเกินไปครับ เพราะฉะนั้นนะครับสูตรสำเร็จในการปรุงดินบนโคกของเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย 1 เลยคือยิปซัมเพื่อไประเบิดโครงสร้างดินเดิมให้มันโปร่งขึ้น 2 คืออินทรีย์วัตถุอย่างเช่นปุ๋ยหมักดีๆ อันนี้จะไปช่วยปลดล็อกธาตุอาหาร แล้วก็เพิ่มสิ่งมีชีวิตดีๆในดิน และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เด็ดขาดเลยก็คือการคลุมดินครับ ใช้ฟางหรือหญ้าแห้งหนาๆเลยทำหน้าที่เป็นกรอบป้องกันรากจากความร้อนระอุในตอนกลางวัน ซึ่งเป็นจุดตายที่หลายคนมองข้ามไปเลยครับ เอาละครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ ตรงนี้แหละเราจะรวบรวมทุกอย่างที่เราคุยกันมา ให้กลายเป็นพิมพ์เขียวที่ชัดเจน เป็นสเต็ปที่ทุกคนสามารถเอาไปลงมือทำตามได้ทันทีเลย นี่แหละครับ พิมพ์เขียวสู่ความสำเร็จในการปราบดินลูกรังจำง่ายๆเป็นข้อๆเลยนะครับ 1. ห้ามขุดหลุมลึกเด็ดขาด 2. ต้องยกโคกให้สูงเข้าไว้ประมาณ 50-80 เซนติเมตร 3. ปรับโครงสร้างดินด้วยยิปซัม 4. เพิ่มอินทรีย์วัตถุเข้าไปเยอะๆ เพื่อปลดปล่อยปุ๋ย และ 5. สำคัญมากคือห่มดินเอาไว้เพื่อรักษาความชื้นและควบคุมอุณหภูมิ แค่ทำตามนี้โอกาสรอดและเติบโตของต้นไม้ก็จะพุ่งขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลยครับ สุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่มีประสบการณ์ตรงกับดินลูกรังไม่ว่าจะเคยลองปลูกด้วยวิธีไหนแล้วมันรอด หรือวิธีไหนที่เจ๊งไม่เป็นท่า ลองมาพิมพ์แบ่งปันเรื่องราวกันในคอมเมนต์หน่อยนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆคนอื่นได้เรียนรู้ไปด้วยกัน ผมเชื่อว่าทุกประสบการณ์ที่แชร์มาเนี่ยมีค่าและเป็นประโยชน์กับชุมชนของเรามากๆเลยครับ